ถ้าเล่นเนต้าเป็นก็เล่นเนต้า
เกิดไหนก็ไม่รู้
19บาทขอบคุณครับ เกิดบ้านใหญ่
เกิดบ้านใหญ่
ผมจุกเองมา
มึงเห็นระเบิดแฟลชยัง
กูเห็นแล้วมันระเบิดได้ยังไงวะ
ก็กูบอกแล้วมึงทำอะไรหยอย
เฮ้ยหย่อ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 ย
อยู่ไหนอะ
โอ้โหกูเล่นพังกูเล่นพังแต่มันจะไม่ไล่ผมมาดิ
ไล่ ไล่ไล่ไล่เข้าวันใหญ่ละ
โอเคชัดเจน โอ้โหไอ้นี่เป้าหมายชัดเจน
ผีหน้าใหญ่
เฝ้าแน่นะตัวเนี้ยกูรู้เลย
งั้นกูเล่นแล้วมึงไปดูลิลิตอ่ะ
คือมันเฝ้าแน่อะ
ดูทรงอย่างเธอรู้เลยว่าโตมาดี ว้าว เปเลยนะเปเลยนะบอกก่อนอีโก้ไม่เคยมีหน้าตาดีไปวันๆนะบอกก่อนนะ
อยาก ไปทะเลนี่
บอกก่อนนะบอกก่อนนะ
สองดิ
ส่องไปแล้วพี่เอกส่องไปแล้ว
มีไรบอลเปล่า
ไม่มีไม่มี
เจมโดนเฝ้าแน่กูบอกแค่นี้แหละ
กลัวมันพิธีนิดนึง
ไอเจลงบ้านฟ้านะบ้านฟ้าใต้ดินโอเคไหม กูคุยกับใครเนี่ยฮัลโหลเจเจเย็น เจ
ไอเบนซ์ไอเบนซ์ไอเบนซ์
ไอเจบ้านฟ้าใต้ดินนะ
ฝั่งนั้นจะ
โอเครู้เรื่องรู้เรื่องไม่ลากไปไม่ลากไป
เคยดูได้ปะ
เอา
บ้านฟ้าไม่ลากไปบ้านฟ้าไม่ลากบ้านฟ้าอีโก้นาเตอร์อีโก้นาเตอร์
ขอแบบว่าแบบข้อมูลแบบข่าวสารจริงใช้กี่แผ่นละ
หนึ่ง
บ้านใหญ่หมดแล้วอ่ะว่า
ใช่เหรอ
บาหยันเทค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 ใส่มัน
เจ
โอ้ยเฮีย
บาหยันเทคใส่มัน
มึงดูมาดิเฮียแม่ง
เฮ้ยแลนคอ
เฮีย
นี่มัน
ถามนี่ยิบหายเลย
ไอ้สัตว์
เออผมมันจะอุ้มเออผม
สัตว์ชาย
ใช่
เทค
กำลังดูอีกฝั่งไอ้สัตว์มาอีกฝั่งป้ามึงไอ้
มันจะอุ้มเออผม
เป็นที่อะไรวะน่ะ
เฮีย
เทคมันจะอุ้มเออผม ปั่นไฟให้ไวกว่านี้ผมอยู่บ้านใต้ดิน
ตั้งแต่
บ้านใต้ดินอยู่บ้านใต้ดิน ขอไวกว่านี้ <laughs> ขอไวกว่านี้
เจบ้านฟ้าเล่นได้แต่ว่าใต้ดินนะกูไม่ช่วยนะกูบอกก่อนละ
โอเคโอเครู้เรื่องกระเบื้องแตกแยกไป18 ส่วน
ใช่เว้ย มึงเก่งขนาดไหนมึงก็แพ้ลักกี้แพ้ โดนไปหลายรอบมากเลยไม่คุมกำเนิดกูเว้ย
ผมมาบ้านปาร์ตี้นรกขอฉีกมาขอใช้พื้นที่นิดนึง ขอใช้พื้นที่นิดนึง
โอ้ยไม้หน้าโรงเรียนหมดแล้ว
ยังก่อน
แพ้หมดเลย
เอ้ยอะไรอะอะไรอะอะไรอะเอ้ยเจแข่งวนได้
หนุ่มเห็นกูอย่างนี้กูก็เชิงไหนอยู่เห็นกูอย่างนี้
น้องกูไม่กลัวหรอกไอ้เหี้ยกู
เจวนได้วนได้อีกรอบได้อีกรอบเจ
นาน
กลัวแค่ล็อกกี้เฉยๆ
บีบให้กูเล่นแล้วบีบวิธีเล่นให้กูแล้วมึงอย่ามาบีบวิธีเล่นให้กูมึงอย่ามาบีบวิธีเล่นให้กูกูจะเล่นยังไงก็เรื่องของกู
ได้อีกรอบได้อีกรอบเจ
ไม่
story ที่กูเขียน
ไอ้เชี่ย
กลัว
ขึ้นมา
เจมันไม่วนเลยพี่เอกรีบมาเร็ว
ลักกี้ไอ้น้องกูอะ
story กูเขียนขึ้นมาแบบนี้มึงอย่ามาบีบวิธีเล่นให้กู
จะตอนนี้เฮียอะไรไม่วนเลยสัตว์
เอาเชอรี่มาดิ
<laughs> คนเราก็ต้องมี story ของตัวเองมึงเคยดู GTA ไหม ยังก่อนไอ้หนุ่ม
พี่เบนยืดหยุ่นนี่กี่เปอร์เซ็นต์ไอเจ
เฮ้ย
ไอ้ปุ๊บ
ยืดหยุ่นนี่กี่เปอร์เซ็นต์
โอเคโอเคกูมาบ้านฟ้ากูมาบ้านฟ้า
เจของมึงยืดหยุ่นได้ไหม
ยืดหยุ่นได้
กี่เปอร์เซ็นต์กี่เปอร์เซ็นต์
200
200เลย
ร้องเถอะ
เมื่อกี้มีช่องแชทเขาบอกว่า
ไม่ได้เล่นแย่นะแต่
จานเจตอนไม่ stream เอาเงินไปเปย์สาวในแร็กนาร็อกหมดแล้วจริงไหม
ไม่เคยเล่นครับแร็กนาร็อก
ขอร้องไม่ได้เล่นแย่มึงให้กูหลุดจากตรงนี้ได้ละ
จริงหรือเปล่ามีคนให้ข่าว
ไม้จะหมดแล้วนะกูบอกไว้ก่อนนะทีม
มีคนให้ข่าวสารมาว่าจริง
ไม่จริงครับไม่จริงครับ
จริงไหม
แร็กนาร็อกผมไม่ได้เล่นนะ
ไปกี่บาท ไปอ๋อแสดงว่าไปเกมอื่นเหรอ
วู้จัดตายาคมๆมันดอนดมกาว
ตรงนี้เลย โอ้โหมาหมด มา
เฮียอะไรวะเนี่ยแต่ยายาคมๆเหมือนนอนดมกาว เฮีย
มึงเคยนอนดมเหรอเจ
ไม่เคย
แล้วทำไมดมกาวมึงต้องนอนดมวะ
killer อยู่ไหนวะ
ไหนมึงบอกกูดิเจ
เฮ้ย killer ใจเย็น killer ใจเย็นก่อน
เดี๋ยวนี้เขาเป็นเทรนใหม่แล้วว่าถ้าเกิดดมกาวต้องนอนดม
วิ่งเฮียแม่งดัก
เป็นต้องนอนดม
เก็บได้นะเชอรี่ฝั่งกูอะ
กูต้องคิดค้น step ใหม่ไหม
พวกศพกูอะ
เออเปะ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 อะไรอ่ะ
อุ้ยเข้มันแบบ
เออโรเทนะ
แป๊บนึง
ว่า
ฟัง
เจกูดูให้เดี๋ยวกูดูให้
ไอ้ชิ้นนี่รักเดียวใจเดียวโอ้โหกูชอบอ่ะ
วนได้วนได้เจวนได้อยู่เจวนได้
กูชอบคนแบบนี้ว่ะ
กูดูมึงอยู่กูดูมึงอยู่วนได้เจวนได้
กูชอบคนแบบนี้มันรักเดียวใจเดียวจัด
วนได้เจวนได้เจไอ้เหี้ยเอ้ยมันไม่วนแล้วพี่เอก
ระวังโรเทไปทางซีทีด้วย
มันเด็กไฟ
โอ้ โห
เอาทำอะไรอ่ะ
กู
กูบายันเทคกูบา
ไอ
เห็นตั้งนานแล้ว
ยันเทค
พี่เอกมัน
มึงเข้าใจคำว่าบายันเทคไหมกูถาม
วิ่งเข้ามาแล้วมันกด spacebar แล้วมันเด็กไฟฉายเลย
เฮ้ย
ไม่มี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 
ข้างบนวิ่งมา
เจวนได้เจ
ไอ้เหี้ยเบนซ์ปั่นไฟก่อนเบนซ์ปั่นไฟก่อน
วนได้กูดูให้กูดูให้เจวนได้รอบนี้วนได้วนได้วนขวาวนขวาเจ เจวนขวา
ปี
เรียบร้อยไอเจแตกแล้วพี่เอก
ไอ้เบนซ์ขอทางเบนซ์ขอทางเบนซ์ขอทางมึงอย่ามาขวางทางปืนเวลากูจุกอะผู้ใหญ่อย่าพูดแทรก
กูดูอยู่กูดูอยู่เจวนได้เจวนได้วนได้วนได้วนก่อนวนก่อนเจวนก่อนมันกลัวไม้นะเนี่ยมึงวนก่อนดิเจไอ้เหี้ยพี่เอกไอ้เหี้ยเจ
มันไม่กลัวหรอกมึงเอาอะไรมาพูดว่ามันกลัว
ไอ้เหี้ยเจ
เฮ้ยลงไม้ลงไม้ลงพอดีเลยตรงไม้ตรงไม้พอดีเลยตรงไม้กลางไม้กลางไม้กลางไม้เป๊ะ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 ทีม
เรียบร้อย กูมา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 ไม่ทัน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 เอาเลยพี่เอาเลยพี่เลย
เพราะว่ามันน่า
ไอเวนเบดเมนต์
ถ้าโดนยิงหัว
เป็นสองดิ
ตรงนี้เลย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 
ไม่มีไฟฉายเอาดิพี่เอก
ได้แล้วลงไป
ไป ผมดิ้นฮุกอย่าล้มอย่าล้มอย่าล้ม
ไม่ล้มไม่ล้มเอาอะไรไม่ล้มอ่ะ
อย่าล้มนะพับเลยพับเลย
ไม่ทันแล้ว
ไม่ล้ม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 
พับเลยอย่าล้ม สวย
ยังไม้
กูมีดิ้นฮุกกูมีดิ้นฮุกกูมีดิ้นฮุกไปปั่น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 
กลับไปพี่กลับไปกลับไปกลับไปไม่ไหวจริงไม่ไหวเคลียร์
เพื่อนปั่นไหนเจเพื่อนปั่นไหนเจเพื่อนปั่นไหน
เฮ้ยมันเปิดมันเปิดมันเปิดมันพับจอ
คิวเลย
เปิด
เหรอ
มันเปิด
อะไร
มึงฟังกูว่า
เปิดอะไร
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันเปิดแล้วมันเปิดแล้วไม่ใช่มันไม่ได้เปิดไอ้เบนซ์มันรอเครื่องติดแล้วมันจะมองลีกูแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
เดินหน้าไป ถ้า เทปไป 93 หลัง อ๋อนี่แหละ
เพื่อนปั่นอยู่พี่เจไอเจบอกเพื่อนจะปั่นก่อนเจ ไอเจบอกเพื่อนจะปั่นก่อน
เพื่อนปั่นอยู่บ้านใต้ดินเพื่อนปั่นอยู่บ้านใต้ดิน
ไอเจเจบอกเพื่อนจะปั่นก่อนเจ
กูบอกมันยังไงอะ
ไอเจเจเจ
ไอ้เบนซ์เดี๋ยวกูคานเดี๋ยวแป๊บนึงกูครบก่อนเดี๋ยวกูคานเราไปหาเพื่อนบ้านใต้ดินไอ้
ไอเจบอกเพื่อนจะปั่น กู
มีคลิปไล่กูมาหลายรอบมือแล้ว
เบนซ์ เดี๋ยวกูคานเราไปหาเพื่อนบ้านใต้ดิน
ผมปั่นให้กูเดี๋ยวผมปั่นให้พี่ผมปั่นให้ผมปั่นให้โอเคไหมผมปั่นให้
มึงพันกันเข้าบ้างดิเดี๋ยวมึงอาจจะลุมก็ได้นะ
อย่าปั่นไอเจอย่าปั่นไอเจเจอย่าอย่า
ไม้ก็ปั่นไว้ 99ไงปั่นไว้99 ไง
อย่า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 เพื่อนไม่ปั่นแล้วเพื่อนไม่ปั่นแล้วเจปั่นไปเจปั่น
นี่ไง
กูไอ้เบนซ์
ไปเจปั่นไป
กู 99กู 99
กูลังคาลงไปบ้านใต้ดินกูคานไปบ้านใต้ดินเบนซ์เดี๋ยวมึงรอพับมาแล้วค่อยยิวกู
เพื่อนมันเพื่อนไปหาแล้วเพื่อนไปหาแล้วเพื่อนไปหาแล้ว
เฮ้ยมันเจอเพื่อนมันเจอเพื่อนกูลังคาลงมากู
คานมาคานมาคาน
เอาพี่เอกขึ้นมา
คานมา
มาคานมาคานมา
ได้ไหมเอาพี่เอกขึ้นมาได้ไหม
อันหนึ่งวันหนึ่งวันหนึ่งผมคานผมคานผมคานผม
ไอ้เบนเอาพี่เอกขึ้นมาก่อน
พี่
คาน
เข้าหลังนะกูเข้าหลังนะ
ข้างล่างข้างบ้านนั้นไม่ดิมันมีไม้แล้วมันจะคานลงไปทำเหี้ยอะไรไอเจมันใช้ไม้ไปแล้วข้างนอกข้างนอกนี่ตรงรถตรง
โอ้โห ไม้หมดเลย
ตายแล้วพี่มึงช่วยอะไรวะ
ไอ้เหี้ยพี่ต้องคานไปตรงรถนู้นเลยว่ะใกล้สุดคือรถนู้นอะรถที่ไอจานเจล้มอะ
พี่เอกมีอะดรีนาลีนใช่ไหมโอเค
นี่ทางนี้ทางนี้ทางนี้
ไม่มีไม่มี
รู้เรื่อง
ทางนี้ทางนี้
มีดิ้นฮุกไม่มี
โอเคโอเค
ไอ้จานเจเอาคลิปแล้วพี่เอก
ไม่เอาคลิปไม่เอาคลิปผม
เฮ้ยจานอย่าปั่นนะ
นี่ไม้นี้
หยุดปั่นก่อนผมหยุดปั่นก่อนผมหยุดปั่นก่อนนะผมหยุดปั่น
เว้ย กูสามาช่วย
เยี่ยเราไป
ไม้นี้ไหม
เนี่ยผมหยุดปั่นแล้วเนี่ย
กูมาไอ้เบนซ์เกาะไอ้มีไฟฉายข้างหลังมึงอะเบนซ์ข้างหลังวิ่งลงซ้ายมือมี
ไม้นี้ไหม
ไอ้เบนเอาไฟฉายไหมกูบอดนานจัดเอาไหม
กล่อง
กูได้ไฟฉายแล้วกูได้ไฟฉายไปแล้ว
เดี๋ยวถ้ามึงพับ ไม้ปุ๊บมึงส่องมันมึงโดดเข้ามาฮิวกูนะวนไปก่อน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 ไอ้มันดัก
ผม99ไม่ให้พี่เอก
เออเบนซ์มา
เอาไงจะพับไม้หรือยังไง
มัน พับไม้สองมันพับไม้ได้พับไม้สองมัน
พี่จะให้พับฝั่งไหนให้พับฝั่งไหน
ฝั่งไหนก็ได้ฝั่งไหนก็ได้ฝั่งไหนก็ได้ถ้าตัวกูผิดฝั่งมือก็แค่
มันคือ step คือ step
เอาเลยเบนเอาเลยเอาเลย
คือ step
เฮ้ยไอ้เบน
ได้ปะ
ได้
ได้ไปเร็ว
ไป อย่าเพิ่ง
ไหว
ดีเฮียเจ๊
ติด ไม้ไม่มีอย่าเพิ่ง
มัน
ติดติดติด
ติดอย่าเพิ่งติดอย่าเพิ่งติดอย่าเพิ่งติด
เจ๊
จะให้ติดตอนไหนบอก
กูจ่ายอุ้ยกูจ่ายไม่ได้ไอ้เหี้ย วันหนึ่งวันหนึ่งวันหนึ่ง
ให้ติดตอนไหนบอกให้ติดตอนไหนบอก
ไอ้เหี้ยแย่แล้ว
ได้
พี่เอกกูจะบอกเลยว่ามันไม่มีไม้แล้วไอ้เหี้ยเจมันพับไปหมดแล้ว
ไม่ได้ซื้อคิวมา
ได้เหรอหมดเลยเหรอ
ไม่จริงไม่จริงไม่จริงมึงเวอร์ไปมึงเวอร์ไปกลาง
คือกูใส่บอลมาแล้วนะกูไม่เห็นสีเหลืองที่เป็นไม้เลยแค่นั้นแหละ
เนี่ยน้องๆน้องๆดูในจอผมนั่นสีเหลืองเต็ม map เลยเนี่ยดู
กูไม่เห็น กูไม่เห็นสีเหลืองที่เป็นไม้เลยแค่นั้นแหละ
เนี่ยสีเหลืองเต็ม map เลยน้องๆดูดิ
เป็นแบบนี้มันเป็นประตูพี่เอาไงอะ
อันหนึ่งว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 ันหนึ่ง
ไอเจมต้องมาช่วยแล้วแหละกูว่าอย่างเงี้ยมึงเป็นความผิดมึงอะมึงใช้ไม้หมดแล้ว
อะไรมันถูกใจกูด้วยมันโห
มานี่
พี่เอกไม้มันไม่มีแล้วจริงๆเว้ยนี่คือสาระเลย
ตรงนั้นไม่มีเลยเหรอ
ไม่มีตรงนู้นอะหลังบ้านใหญ่
เนี่ยมึงมายกไม้ขึ้นดิ
เออกูคานไปมาก่อน
มึงจะแห้งมันไกลเฮียพี่มันไกลสัตว์เลย
เออไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวมันโบลิกู
ไอ้เหี้ย
โอ้โห
มาเร็ว
เอออาเจลเด้อาเจสั่งมาใช้สมันเด้
ผมจะยกบทมันอยู่ผมจะยกบทมันอยู่ โอ้โหมันเดิน
เฮ้ยไอ้เหี้ยเพื่อนปั่นอยู่ไอ้สัตว์
เร็วดิพี่คือ
ใจเย็นใจเย็นยัง
กูคาน
พี่เอกใจเย็น
ไอ้เหี้ยมันเหลือแค่
อยู่
เดี๋ยวนี่
มันเหลือแผ่นนี้แผ่นเดียวพี่เอก
เออ
มันเหลือแค่แผ่นนี้แล้ว
พี่เอกคันไป
เฮ้ยทีม
วิ่ง
เออจานเจลดิจานเจกดตะยักใส่มันดิจานเจลดิเอาสักทีเอา
เนี่ยผม
เอาดิเจ๊
สักทีเออขอร้อง
อะ
ไอ้เบนไอ้เบน
ไอ้เหี้ยพี่เอกเครื่องมันจะเสร็จแล้ว
ไอ้เบนต้องหิวไอ้เบนต้องหิวกูเอากูขึ้นมาก่อน
เดี๋ยวไปเทรดก่อนดิไปเทรดก่อนเนี่ย
เฮ้ยไอ้จานเจมาดิจานเจมาดิจานเจมาดิเร็วๆไอ้เอ้ยหิวหิว
เฮ้ยไอ้เหี้ย
นั่นแหละ
จัดทั้งไว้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 
ในการ
เนี่ยมันมีโนวันด้วยอย่างนี้
อยากพูดมากเลย
แล้วกูแตกอีกแล้วไงไอ้เหี้ย
กูรู้ กู คือกูรู้เลยว่ามันเป็นความผิดของใคร
กูต้องการอะไรเยอะเว้ยที่นอนกูต้องการอะไร
ไม่ใช่ไม่ใช่ความผิดของใครทั้งนั้นครับผม
กูบอกมึงแล้วใช่ไหมว่าวนได้มัน
ที่นอนตู้เย็นคอมจบ
ไม่ใช่ความผิดของใครครับ
วนได้อะมึงฟังกู
แค่นี้
กูก็
บ้างไหม
แค่นี้กูต้องการ
วนไปครึ่งรอบแล้วไง
มึงวางเนี่ยถ้ามึงเหลือรอบเนี้ยไว้ให้พี่เอกเนี่ยไม้ตรงเนี้ยที่กูบอกให้มึงวนเนี่ย
กูอยู่ แค่นี้กูอยู่ได้เป็นปีเลยอ่ะ
ไม่ตรงนี้กูใช้มาตั้งนานแล้วกูใช้มาตั้งนานแล้ว
พี่เอกก็จะไม่ตาย ตรงนี้ยังไม่
เฮ้ยไอ้เหี้ยมันมาเพื่อนตายเพื่อนตายนี่ไงตายด้วยกันหมดนั่นแหละไอ้สัตว์ เขาตายไม่ด้วยกันหมดนั่นแหละ
ไอ้เบส
รีบไป
กูจะคานไปหาหลุมกูรู้หลุมเกิดตรงไหนด่านเนี่ย
ไปรีบไปรีบไปรีบไปกำลังไปแบบ
ข้างล่างเจกูไปด้วย
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ มันไม่เกิด
ไอ้เหี้ยพอไอ้เหี้ยเจคนเดียวเลยแม่งเปย์ไม้ไอ้สัตว์
ถ้าพับ safe อ่ะก็ killer มาเล่นเฝ้าแล้วก็ต้องพับ
ไปไม่ทันเลย
safe ไหมก็วิธีเล่นงานทูที่ถูกแล้วนะครับน้องๆ
ว่าเดี๋ยวกูไปอยู่มึงอ่ะ
เอ้ยมันเรื่องแต่เพื่อนมันเรื่องแต่เพื่อนเว้ย
โอ้ย
มันเลื่อยซ้ำหรอ
เลยสาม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 
ไอ้เบนตามกูมากูรู้หลุมเกิดตรงไหนมันจะเกิดตรงบ้านใต้ดินตอนเนี้ย
มันเกิดนี้มันใหญ่
กูเข้าเว็บคำนวณแล้ว ไม่กูเปิดเว็บคำนวณแล้วมันเกิดบ้านใต้ดินรอบเนี้ย
แต่ว่ากูตายก่อนมึงอยู่ดีอะ
เฮีย killer แม่ง 5-4 ว่ะ
ขอบคุณครับต้นขาย4 เดือนขอบคุณครับ
แม่งเท่เกินว่ะ
เพราะไอ้เหี้ยเจคนเดียวเลยครับทุกคนน้องๆ
ใช่มึงตายก่อนกู ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับผม เพราะว่าไอ้เบนซ์มันช่วยพี่เอกไม่คมเองจังหวะนั้นน่ะน้อง
เว้ย
มันแตะไม่ได้มันแตะไม่ขึ้นไอ้เหี้ย
ๆแต่คืน
มันแตะขึ้นไม่ขึ้น
โอ้
กู
ว่า
ถ้าไอ้เบนซ์มี
แตะขึ้นมาพี่เอกก็
หนูไม่อยู่มึงดีกว่า
ลุกนะรอดแล้ว
กูแตะขึ้นมาพี่เอกก็ตายอยู่ดีไอ้เหี้ย
แล้วเพื่อนก็ติดเครื่องเลยไง
<laughs> ไปไหนไม่ได้จริงๆไอ้เหี้ยกูไปไหนไม้ก็ไม่มีไอ้สัตว์
กูบอกไปแล้วว่า
มีหลังบ้านใหญ่ 2 แผ่นพี่2
ก
แผ่นเลยหลังบ้านใหญ่
ูบอกไปแล้วใช่ไหมว่าไอ้เหี้ยเจมันไม่วนเลยอ่ะกูบอกแล้วใช่
ไม่เอา
ไหนบ้านใหญ่สองแผ่นไอ้เบนซ์มึงดูบ้านใหญ่ดิมึงหันมองกูดิกูจับจอมึงอยู่
ไหม ไม่มี
หลังบ้านไงหลังบ้านไง
โอ้โหมีหลังบ้านโอ้หลังบ้านแผ่นเดียว
อันนี้ประตูอันนั้นหลังบ้าน
หลังบ้านมีเยอะ
รอบนั้นมันไอ้นี่ไม่ได้อยู่แล้วแล้วก็มีตัวนู้นที่กูให้คานไปอ่ะ
แล้วก็ตรงรั้วตรงรั้วตรงรั้วอีกแผ่นหนึ่งอ่ะตรงรั้ว
อะกูเผลอกด skill Q
มันพี่เอกคานไปไม่ถึงไอ้เหี้ย
คุย
พี่เอกคานไปไม่ถึงอยู่แล้วป่ะฮัลโหล
ทับถึงพี่เอกเลือดครึ่งหลอดอยู่เลยตอนนั้นอ่ะ
ไม่ถึง
อุ้ยมา
เนี่ยน้องๆดูนะเทพเจ้าแห่งหลุมจะโชว์เองว่าหลุมเกิดตรงไหน
อะไรจานเจตายก่อนไอ้เบนซ์
เอาเหรอ เออว่ะไอเบนซ์หลุมเกิดตรงนี้เชื่อกูเปิดเว็บคำนวณแล้ว
ไอ้เบนซ์ตายก่อนไอ้เบนซ์ตายก่อนไอ้เบนซ์ตายก่อน
กูตายก่อนกูตายก่อน
หลุมมันจะเกิดตรงนี้แหละไม่ฝั่งนี้ก็ฝั่งนู้นนะครับ
มันอยู่ ผีมันอยู่กับกูอ่ะไอเจกูรู้แค่นี้แหละ
โอ้ยมีไม่ดูหลัง
มันจะแขวนมึงยัง
ยังกูขึ้นที่นอนแล้วเจ
โอเค
ได้
กูหน้าซุปโซเทมแล้วตอนนั้น
มันไม่เจอครับมันไม่กล้าหรอก
นอนอยู่ก็จุกได้ครับผม
ไอเจมันจะอุ้มกู เดี๋ยวกูโชว์ปาฏิหาริย์ที่หลุดใช่โอเคป่ะเจ
ไม่อุ้มหรอก
สดชื่น น้องๆรอดูเลยหลุมมันจะ
ช่องแชทกูบอกว่า
ไม่ใครสามารถไปพูด
เกิดตรงนี้
พี่เบนซ์ครับเกมนี้มองไม้บั๊กหรือเปล่าครับมองไม้ไม่เห็นทำงานเลย
กูได้นะแดง
ไม่มันมีอันนี้ไงมันมี perk ตาบอดไงมันจะเราจะมองไม่เห็นอะไรเลยอะพวกออร่า
มันเก็บเอาไปแรงนาง
ไอ้เหี้ยคือกูยืนดูมันจู๊แม่งกด spacebar ทุกรอบอะแม่งไม่วนเลยแม้แต่นิดเดียวอะ
เนี่ยเห็นไหมไอเบนซ์ไอเนี่ยไอเบนซ์สารภาพแล้วมันมายืนดูแสดงว่าถ้าเกิดมันปั่นไฟนี่คือห้าเครื่องตั้งนานแล้วนะน้องๆอันนี้คือเรารอด
มึงใช้วอลไปยังอ่ะ ถ้ามึงยังไม่ใช้ตาที่แล้วมึงวอลนี้
ไม่ใช่
กันไปแล้วนะไอ้นี่มันมามองผมมันมายืน
ไม่ใช่ คือมันห้าเครื่อง
ไอ้เหี้ยเมื่อ
มองผม
ตั้งนานแล้ว
กี้แม่งเอ
มันไม่ยอม
แต่มันติด
แม่งโดด
ปั่นไฟ
ไม่ได้เพราะเดี๋ยวพี่เอกโดนโนเดี๋ยวพี่เอกโดนแดน
ขึ้นมา
มา
คอไงมึงเข้าใจไหม
ตอนนั้นน่ะที่มึงมายืนมองอ่ะพี่เอกยังไม่ล้มเลย
ไอเจมึงดูผีมันทำควยอะไรไม่รู้
<laughs>
พี่เอกดูดิ
มันก็หา moonwalk ของมันหรือเปล่า
ไม่ใช่มันเงยยืนเงยหน้า
ดูขนาดนอนอยู่กับผมก็ moonwalk ได้นะครับอันนี้เป็น step ของคน taste ดีนะ
สเต็ป FiveM หรือเปล่า
เออน้องๆดู
กูก็ทำได้แต่
ไอ้เบนจะตายแล้วจานเจคานรอตรงหลุมเลยไอ้เบนจะมันอุ้ม
มึงทำแบบกูได้เปล่ามึงทำ
ไอ้มันอุ้มกูเจ
อะไรมันอุ้มไปเยอะอุ้มไปเบนไป
เอาไอ้เหี้ยนี่
ไอ้เจมันอุ้มกูอย่าเพิ่งตายเจเจเพิ่งตาย
เหี้ยนี่ให้กูแห้งก่อน
เจ ไอ้เจเพิ่งตายเจ เจเพิ่งตายเจ
กูแห้ง กูแห้ง ผมมันแห้งไงแล้วผมแห้งก่อนไง
ดูมิดดูมิดดูมิด
ซ้ำศพด้วยหมอนี่ทำเกินไป
ฮือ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 
กูเทเพลงนี้ไอเจไม่ไหวแล้ววะ
ฮือ
กูไม่ไหวละไอเจมึงทักหาเลย
มาเดี๋ยวกูล่อมันเองเดี๋ยวกูล่อมันเองดูดิ
กูเชื่อเลย